คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ FC พอพารวยนะ FC เก่า FC ใหม่นะครับ พบกันเช่นเคยครับกับตัวเลขแนวทางนะครับ การเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขปังๆเฮงๆกันนะครับเฮงบ้างไม่เฮงบ้างก็นะพักบ้างอะไรก็ดีนะครับ FC ทุกท่านก็อย่าได้ตามทุกงวดทุกวันเนาะว่ามันมีกันทุกวันนะครับ ก็เอาตามที่มีกำลังนะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันพฤหัสบดีที่ 23 นะครับ กันยายน 2564 นะครับ แป๊บๆหนึ่งก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะนะครับ ก่อนจะพบแนวทางของวันที่ 23 เรามาสรุปแนวทางของวันที่ผ่านมาครับวันที่ 22 นะครับ ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะสำหรับในรอบของเมื่อวานนะครับแอดมินก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพอดีขยับสูตรนิดหน่อยนะครับ ว่าจะวางตัวเลขให้ลดลงบ้างนะครับ ก็ไม่ดีครับขอวางเท่าเดิมดีกว่านะครับ มันก็ไม่ได้มากนะครับ เพราะว่ามันใช้สำหรับทุกหวยนะครับ ในรอบทั้งวันเลยเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะฮานอยนะครับน้อยเฉพาะกิจครับ มาอะไรก็ไม่รู้ครับ5 6 7นะครับ6 7ก็มาตัวตรงเนาะล่างก็มา10มาตัวกลับนะครับ
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้อง
ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ
ลืมคุณ
สายเบิ้ลก็ไม่ทันได้เตรียมตัวนะครับ หรืออาจจะเลือกเบิ้ลอื่นก็ได้เพราะว่าแอดไม่ได้ลง77เนาะ
เหลือบัดนี้บัดฟ้าฟ้าห้องตรง
หลุดไปนะครับล่าง19ก็หลุดไป
คิดฮอดน้องอยากเห็น
นอยปกตินะครับนอยปกติ
พารัง
72อันนี้เมื่อวานนี้สาย7เหล่านี้ก็ลำบากเลือดสนเลยนะครับ72ก็ไม่มานะครับ07ก็ไม่มานะครับส่วนรอบสุดท้ายนอย VIP ก็นะเก็บวิกฤตให้เป็นศรัทธาได้พลิกเกมขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
ฟังลำปอฉลาด สิมาคอยดอกอิน
ในตารางก็
พอหมอปอฉลาดน้อยสิมาสอน
เข้าตรงนะครับ
ก่อนสองคนเจ้า
68 ส่วนล่างมาตัวกลับเนาะ
ก็ยังมีอีกบ่คดีว่าอื่น
82 นะครับ
มีคดีจนปุ่นสิบุญน้องอีกไหม
ส่วนใน กลุ่ม VIP เราแอดก็
จะเปรียบลาไทยมีคนคืนแล้วก็หาเคยพออยู่
ต้องยอมให้เนาะ
ฟังบ่แล้วเจ้าวิทยุ
4 หางไว้นะครับ
กระจายเสียงเด้อพี่น้องหนังสือพิมพ์น้อยสิต่อกัน
ปิดท้ายให้ 4หางนะครับเพราะเห็นว่า หวยมัน หนีเหลือเกินนะครับก็เห็นใจก็ต้องให้นะครับ
แส่น้ำเผย
มีก็ต้องให้ไปเนาะก็
สั่งมานับมือ
เข้าล่างเข้าบนเลยเนาะ68 กับ 82 นะครับก็เฮงๆกันไปคนที่เฮงคนที่ตามเนาะ แต่แอดมินก็สงสารนะครับไม่อยากให้ตามทุกรอบนะครับเพราะว่า2รอบมันหลุดก็ไม่อยากให้ตามรอบที่3แต่คนที่มีกำลังพอเขาก็ตาม ก็ได้ไปก็เฮงไปเนาะ ไม่เป็นไรครับมีพรุ่งนี้เสมอแก้ตัวใหม่นะครับ
เหลือบัดนี้สั่งมานับมือยาแพ้บอกมา
มาพบแนวทางของวันที่ 23 กันครับ
โทษถึงไป
วันนี้มีลาวพัฒนานะ
มองยาน
อย่างที่แจ้งไว้นะครับว่าลาวพัฒนาเนี่ย
พี่น้อง
จะให้สุดท้ายของรอบฮานอยนะครับอย่าเพิ่งมาถามในกลุ่มนะครับ เพราะว่าแอดจะไม่ให้สลับไม่ให้สับกันนะครับจะให้แนวทางเป็นช่วงสุดท้ายเนาะหลังจากที่ฮานอยออกเสร็จ
มาก่อนจน
จดไว้แคปไว้นะครับ
มาแก่ดอกซอยกัน
อ้าวเบิ้ลยังไม่ได้ให้ไว้เลย ยังไม่ได้ให้เบิ้ลไว้เลยโอ้ตายแล้ว ตายแน่ๆเลยนะครับตายแน่ๆเลย
เหลือวัดนี้ขอเตือนไปทุกท่านสิหน่อยคน
พรุ่งนี้ก็ ให้ 11ไว้แล้วกันเนาะ
ขาขาวขาวลายลายสิแต่งไก่ว่าน้องลาน
11 แล้วก็
ไปในงานโน้นกินเลี้ยงไม่ฟังเสียงที่จัดน้อยไปในใหญ่น้อยสาวซอยแว่แย่
44 88 นะครับ
ว่าฝนว่าแรงย้ำสิ
ก็จะมี
นอร่างกายพากันอายสิทำให้คอยยามโนเจยา
33ให้เนาะ
เสร็จไปอามาวันจีต้นโต
นะครับจดไว้แคปไว้นะครับ
ขาแข็งเขินมือสั่น
จะได้ ใช้เป็นแนวทางทันนะครับ
ยัง
ใช้ได้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นต่างๆใช้ได้หมดนะครับ
เสียเป็นแพ้เด้อถึงเจ้าคืนเบา
ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนครับ
คืนบาง
ก็มาลุ้นกันครับว่าจะหมูหรือจะจ่านะครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็เกือบหลุดแล้วนะครับ VIP มาค้ำชีวิตไว้กับ เฉพาะกิจนะครับส่วนเฉพาะกิจนะครับรีบดูในตารางเลยนะครับดูในตารางแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับเขาปิดรับ 4 โมงเย็นเนาะ ก็ลองดูครับส่วนรอบอื่นๆก็ใช้ได้หมดครับในตัวเลขพวกนี้ ก็ดู YouTube เสร็จก็แคปหน้าจอนำตัวเลขพวกนี้ไปวางตามรอบต่างๆของวันนั้นเนาะยันนู่นแหละครับไปถึง ดาวนู่นแหละครับดาวโจนนู่นสุดท้ายนู่นนะครับ นะ ก็เฮงๆกันไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขมีเงินมีทองปลอดภัยจากโควิดเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ